พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้าๆนะครับ ท่านผู้ฟังครับในช่วงเช้าวันนี้เราคงจะมีประเด็นที่พูดคุยกันหลายเรื่องทีเดียวนะครับ เรื่องแรกผมขอพาท่านฟังไปที่สหรัฐอเมริกานิดหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ผมเชื่อว่าเราในฐานะคนไทยซึ่งเป็นอาจจะเป็นมิตรกับสหรัฐพอสมควรเนี่ยนะครับก็รู้จักอับราฮัมลินคอล์นซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีที่ อยู่ในช่วงหลังสงครามกลางเมืองนะครับเนื่องจากว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในวันที่ 19 พฤศจิกายน เป็นวันครบรอบ 150 ปี ครบรอบวัน 150 ปีเนี่ยก็ขอทบทวนให้ท่านฟังได้ทราบนิดหนึ่งว่า อับราฮัมลินคอล์นนั้นเป็นประธานาธิบดีซึ่ง ท่านเองอยู่รัฐทางเหนือก็คือ อิลลินอยส์นะครับอิลลินอยส์เมืองหลวงที่เรารู้จักกันในนามสปริงฟิลด์ จริงๆแล้ว ก็เป็น ผู้นำของอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่สร้างประวัติศาสตร์เพราะว่าท่านเองได้กล่าว อาจจะได้เป็นคำปราศัยหรือกล่าวในลักษณะของการเชื่อมต่อเพื่อให้คนอเมริกันเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะว่า อเมริกันมีสงครามกลางเมืองคือสงครามที่เขาเรียก Civil War ที่ขัดแย้งกันระหว่างรัฐทางเหนือและใต้ ด้วยความขัดแย้งด้วยผลประโยชน์หลายด้านนะครับนักวิชาการบางคนก็บอกว่าความขัดแย้งในช่วงของ สงครามกลางเมืองหรือ Civil War นั้นเกิดมาจากเรื่องของ แรงงานนะครับก็คือเรื่องของ ผู้ใช้แรงงานคนผิวสี จริงๆแล้ว ทาง รัฐทางเหนือนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องของการปลดปล่อย สิทธิมนุษยชนเพื่อ ไม่ให้เกิดกระบวนการค้าทาสขึ้นนะฮะไม่ให้เกิดแรงงานทาสที่เกิดขึ้นในอเมริกา ก็แล้วแต่จะมองนะครับใน นักวิชาการบางท่านก็มองว่าเป็นเรื่องของ ทางเหนือที่ต้องการแรงงาน ให้มีการเคลื่อนไหวได้ที่เขาเรียก free labor ก็คือเคลื่อนไหวเข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็ในช่วงนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวอเมริกันก็ได้ร่วมกันฉลองวันครบรอบ 150 ปีการกล่าวคำปราศัย ของประธานาธิบดีลินคอล์นนะครับที่เมืองเกตตี้สเบิร์ก เมืองเกตตี้สเบิร์กอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนีย อเมริกาถือว่ามลรัฐเพนซิลเวเนียเป็นรัฐของการร่างรัฐธรรมนูญเป็นประวัติศาสตร์การเมืองของอเมริกันก็ว่าได้นะครับ กลับไปดูคำปราศัยของลินคอล์นก็คือ ได้มีคำกล่าวซึ่งบ้านเรานักวิชาการทางรัฐศาสตร์ก็จะพูดอยู่เสมอว่า เป็นรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชน นะครับคำกล่าวที่ว่านี่ก็ ถ้าออกมาในรูปของบ้านเรา เขาก็จะใช้คำว่า เป็น the government of the people by the people for the people ทำนองนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนักวิชาการทางด้านประชาธิปไตยก็มักจะ อ้างถึง ข้อกล่าวของลินคอล์นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคำกล่าวที่ไม่ยาวนักนะครับ เขาบอกว่าแค่2 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าดูเป็นคำเนี่ย ก็272คำ อันนี้จากคำปราศัยซึ่งอเมริกันก็จะไป สะสมไว้หรือเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ในสมิธโซเนียนของเขานะครับ อดีตประธานาธิบดีลินคอล์นกล่าวปราศัยดังกล่าวเนี่ยเพื่อยกย่องผู้เสียชีวิต หลังสงครามที่เมืองเกตติสเบิร์ก ซึ่งจริงๆหลังสงครามผ่านไปแล้ว5 เดือนท่านก็มากล่าวคำปราศัยตรงนี้เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ในสหรัฐอเมริกาก็เมื่อกองทัพฝ่ายสหภาพหรือที่เรียกว่า Union ก็คือฝ่ายที่เป็นรัฐทางเหนือที่มุ่งมั่นในเรื่องความเป็น เขาเรียกว่าเป็น Federal State นะฮะหรือว่าสหภาพ ที่ว่าเนี่ยในขณะที่ฝ่ายใต้ นิยมเรื่องความเป็นสมาพันธรัฐ หรือในภาษาทางรัฐศาสตร์เขาเรียกว่า Confederation ลักษณะ Confederation นี่ก็คือ มีลักษณะของการปกครองตนเอง แล้วก็มีลักษณะเป็นรัฐที่มีอิสรภาพมากกว่าในรูปแบบรัฐที่เป็นสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน นะฮะผมก็ขอยกตัวอย่างสมาพันธรัฐอย่างเช่นรัฐในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่ง มีลักษณะเป็นสมาพันธรัฐอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ว่าท้ายที่สุดเนี่ย Union หรือ Federal หรือว่าที่เรียกว่า สหรัฐฝ่ายที่เป็นสหที่รวมรัฐต่างๆเข้ามาเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็สงครามที่ว่าเนี่ยทำกันอยู่3 วัน ตามข้อมูลบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเกือบจะหมื่นคนทีเดียว มีการบาดเจ็บไปประมาณ 30,000 นะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ของอเมริกัน ตั้งแต่ปีพ.ศ.นะครับ 2404 ถึง 2408 นะครับนะเป็นระยะเวลา ประมาณ 3 ปี โดยลินคอล์นกล่าวปราศัยดังกล่าวในปี 2407 นะครับ ไปที่สุสานทหารที่ มีศพฝ่ายสหภาพอยู่ที่นั่นนะครับ ผู้ดูแลสวนสาธารณะ ฐานอเมริกาที่ฐานอเมริกันแห่งชาติในชื่อนายบ๊อบเคอร์บี้เนี่ย เขาก็ให้ข้อสังเกตว่าคำกล่าวที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากอะไรแต่ว่าเป็นคำกล่าวทางประวัติศาสตร์ซึ่งก็มีการเรียนการสอนในสหรัฐเขาก็จะสอนเด็กๆให้เห็นถึงผู้นำที่เขาถือว่าเป็นผู้นำที่มีความสำคัญเขาก็คือประธานาธิบดี ลินคอล์นนั่นเองนะครับ ผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนียได้ให้สัมภาษณ์ กับผู้สื่อข่าว คนคนนี้ชื่อนายทอมเคอร์เบตนะฮะ ก็บอกว่าคำกล่าวของลินคอล์นนั้นค่อนข้างเรียบง่าย ก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็กินใจนะครับในการกล่าวถึงว่ารัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยนั้นต้องเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชน จริงๆคำกล่าวอย่างนี้เนี่ยผมก็ไปนึกถึงคำสอนของท่านพุทธทาสที่บอกว่าประชาธิปไตยนั่นคือ ระบบการเมืองที่ให้ประโยชน์กับประชาชน ก็ทำนองนั้นนะครับแต่ลินคอล์นไปพูดถึงที่มาว่าเป็นยังไงยังไงซึ่งท้ายสุดก็คือ นักการเมืองผู้นำทางการเมืองก็ต้องทำประโยชน์ให้กับภาคประชาชน นะครับ อันนั้นก็เป็นการครบรอบ 150 ปี Civil War หรือสงครามกลางเมืองในสหรัฐในขณะเดียวกันนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เดือนนี้แหละครับในวันที่ 20 ก็ครบรอบ การเสียชีวิตของอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับหลายท่านที่ ในอดีตอาจจะคุ้นเคยกับ จอห์น เอฟ เคนเนดีเด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันก็อาจจะมองว่าเคนเนดีเป็นอย่างไรสำคัญอย่างไรนะครับ จอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีสหรัฐซึ่ง ถ้าจะดูจากโครงสร้างทางสังคมวิทยาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ ถ้าจะว่าไปท่านไม่ได้เป็น ในลักษณะอเมริกัน แบบที่ว่าเต็มๆนะขอใช้คำนี้เพราะว่าอเมริกันเต็มๆเขาบอกว่าคือคนผิวขาวแต่เป็นแองโกลแซกซันเนี่ยแน่นอนนะครับท่านเองก็เป็นพวกไอริชเนี่ยแต่ว่าเบื้องลึกเนี่ยเขาก็พูดถึง การนับถือโปรเตสแตนต์อยู่ด้วยอันนี้เป็นหลักโบราณของอเมริกัน จอห์น เอฟ เคนเนดีนับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกนะครับ ท่านเป็นเชื้อสายไอริชแต่ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถและก็เป็นผู้นำสหรัฐที่มีการสำรวจ ปรากฏว่าคนอเมริกันในปัจจุบันก็ยังมีความรู้สึกว่า ท่าน จอห์น เอฟ เคนเนดีก็ยังเป็นผู้นำที่อยู่ในใจประชาชนอเมริกันอยู่นะครับ ท่านเสียชีวิตโดยถูก ยิงนะจากตึกสูงในที่เมืองดัลลัส ดัลลัสเป็นเมืองอยู่ในรัฐเท็กซัส นะครับในขณะที่ท่านร่วมขบวนไปกับ อดีต สตรีหมายเลขหนึ่งคือแจ็คลีน เคนเนดีนะฮะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งขณะนั้นโดย ตั้งใจไปหาเสียงอยู่ที่ดัลลัสนั่นแหละ ก็มีการพิสูจน์กันไปพิสูจน์กันมานะครับแต่ว่าหลักฐานต่างๆก็ถูก <coughs> จัดการไปโดย กระบวนการขององค์กรที่เขาเรียกว่าเป็นอาชญากรรม นะครับที่ สรุปแล้วก็บอกว่าผู้ที่ลอบสังหารประธานาธิบดีคือนายลีฮาวีออสวอลเนี่ย แต่ว่าต่อมาออสวอลก็ถูกฆาตกรรมอีกเนี่ยที่ผมใช้คำว่า องค์กรในทางด้านอาชญากรรมเนี่ย มีความซับซ้อนมากนะครับวันนี้คดีของจอห์นเอฟเคนเนดีก็ยัง หาตัวไม่ได้ว่าจริงๆเบื้องลึกแล้วใคร บางคนก็สงสัยไปถึงองค์กร สำคัญสำคัญในอเมริกันด้วยซ้ำไปนะครับ ประเด็นก็อยู่ที่ว่าครบรอบ 50 ปี นะครับเป็นครบรอบ 50 ปีของอดีต ประธานาธิบดีคนสำคัญของเคนเนดี เมื่อเราพูดถึงประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีผมก็มีข่าวลูกสาวของเธอ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลูกสาวของท่านนะครับขออภัย ก็คือแคโรไลน์เคนเนดี ตอนนี้ก็ เธอก็เป็น บุคคลที่สำคัญทีเดียวเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ไป เป็นทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ได้รับเกียรติถึงกับได้รับ การเข้าเฝ้ากับ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของญี่ปุ่นนะครับ ลองไปดูเรื่องการเข้าเฝ้าก่อนนะครับ แคโรไลน์เคนเนดีก็ เป็นทูตคนใหม่ของอเมริกัน ตามภาพข่าวซึ่งผมเชื่อว่าท่านฟังหลายท่านก็ได้เห็นภาพนะครับมีการเดินทางด้วยรถม้าไปยังพระราชวังอิมพีเรียลในกรุงโตเกียว เข้าเฝ้า สมเด็จพระจักรพรรดิ อากิฮิโตะนะครับ เป็นการเดินทางด้วยรถม้าในระยะสั้นๆทางญี่ปุ่นก็ถือเป็นการให้เกียรติสูงสุดนะครับ นายทาวสันแฮร์ริสกงสุลใหญ่ของสหรัฐ ก็ เป็น ตัวแทนของสหรัฐคนแรกนะฮะที่เดินทางไปพบโชกุนโตกุกาวะซึ่ง อันนี้ก็เป็นโชกุนในอดีตนะครับ ด้วยรถม้าอันนั้นเป็นในอดีตของสหรัฐในปี 1854 นะครับ ครั้งนี้คาร์ไลน์เคนเนดีซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีก็ได้รับ ความสนใจกับคนญี่ปุ่นอย่างมากนะครับในฐานะที่เป็นบุตรสาวแล้วก็เธอก็ไปเป็นทูต อยู่ที่ ประจำกรุงโตเกียวในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่เรามาดูปัจจุบันเธอก็อายุ 55 แล้วนะครับ แล้วก็เป็นนักการเมืองที่โดดเด่น ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในช่วงแรกว่าเธอเองไม่มีความสามารถ ในเรื่องของการเป็นทูตเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ ก็อยากเรียนเธอฟังนิดหนึ่งการตั้งตำแหน่งทูตที่สำคัญเนี่ยประธานาธิบดีถือว่าเป็นตำแหน่งทางการเมืองของเขานะครับ ฉะนั้น ทูตก็จะได้รับเกียรติจากประธานาธิบดีก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าแคโรไลน์เคนเนดีนั้นเนี่ย เนื่องจากตอนที่มีการแข่งขันประธานาธิบดี ในช่วงที่เขามีการทำ primary election คือการเลือกตั้ง อย่างเสียงของอเมริกันเนี่ย ก็ปรากฏว่าช่วงโค้งสุดท้าย พรรคเดโมแครตก็มีการแข่งกันระหว่างบารักโอบามากับฮิลลารีคลินตันเนี่ย ก็ปรากฏว่าเธอไปขึ้นเวทีและประกาศออกมาว่าเธอ เห็นว่า บารักโอบามาเนี่ยมีลักษณะคล้ายคุณพ่อของเธอ นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ตัวแคโรไลน์เคนเนดีเนี่ยอาจจะได้รับรางวัลอาจจะเป็น reward จากประธานาธิบดีบารักในช่วงที่สองก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้เธอจะไม่มีประวัติทางการทูต แต่ว่า เธอเองก็มี background มีเบื้องหลังของการศึกษาของเธอที่น่าสนใจนะครับ เธอจบ ปริญญาตรีทางด้าน อักษรศาสตร์นะฮะ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปเรียน เข้าใจว่าเป็นการศึกษาทางด้าน รัฐศาสตร์เนี่ยนะครับที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียซึ่งอยู่ในนครนิวยอร์ก นะครับก็ถือว่าผ่าน กระบวนการศึกษาที่มี background ที่ดีทีเดียว วันนี้แคโรไลน์เคนเนดีก็เข้ารับตำแหน่ง เป็น ทูตประจำญี่ปุ่น ทีนี้ถ้าเราดูในแง่การเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า สหรัฐกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างจะ ในประวัติศาสตร์ทีเดียว แม้ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั้น สหรัฐ คงจำกันได้นะครับที่ จัดการกับสงครามที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในขณะที่ทางยุโรปนั้นเยอรมันก็แพ้การรบที่รัสเซียอะไรต่างๆเนี่ย ประเด็นก็คือสหรัฐก็ไปทำลายที่ฮิโรชิมานางาซากิ มีคนเสียชีวิตไปเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ย รวมทั้งระหว่าง ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเยอรมนีด้วยเนี่ยครับก็น่าจะเป็น เรื่องการฟื้นฟู ทั้งภาคเศรษฐกิจสังคม การเมือง การศึกษาต่างๆ ที่เป็นโครงการ มาเชลเนี่ยนะครับที่เข้าไปช่วย อเมริกันก็ทุ่มการช่วยเหลือเข้าไปฟื้นฟูทั้งญี่ปุ่นและก็เยอรมัน เป็นเวลาที่ ถ้าจะพูดไปก็ถึง10 ปีทีเดียว ก็จำได้ว่านายพลแมคอาเธอร์ซึ่งดูแลทางด้านคาบสมุทรแปซิฟิกก็เข้าไปดูแลหลายๆอย่าง แล้วก็ญี่ปุ่นเองก็เป็นชาติที่ประชาชนมีศักยภาพนะฮะ นั้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ญี่ปุ่นจึงกลายเป็น ประเทศที่พัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเร็วมากก็ไม่ใช่เฉพาะอเมริกันหรอกนะครับแต่ว่าอเมริกันก็ไปวางโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะในด้านการเมืองนะครับ การเมืองก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าระบบการเมืองของญี่ปุ่น เป็นในรูปแบบของระบบรัฐสภา คล้ายๆบ้านเราคล้ายๆของอังกฤษคล้ายๆของมาเลเซีย คล้ายๆของสิงคโปร์เนี่ย อาจจะเป็นด้วยว่า ญี่ปุ่นนั้นมีสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับประเทศไทยเช่นเดียวกับอังกฤษนะครับ รูปแบบก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นระบบที่เรียกว่ารัฐสภา แต่ว่า โครงสร้างในเรื่องการปกครองท้องถิ่นของญี่ปุ่น ก็ได้รับการเรียนรู้จากอเมริกันหลายด้านนะครับ ก็คือมีความเป็นอิสระของท้องถิ่น มีระบบเทศบาลใหญ่ๆอยู่หลายเทศบาลนะครับ30กว่าเทศบาล ซึ่งประชาชนก็มีโอกาสในการที่จะเลือกผู้นำส่วนท้องถิ่นเขาโดยตรง อันนี้ก็ถือเป็นความผูกพันเป็นความสัมพันธ์ ที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นก็ อเมริกาก็ยังมีฐานทัพอยู่ในเมือง สำคัญในญี่ปุ่นนะครับ โอกินาวา เรื่องต่างเหล่านี้จะเป็นยังไงก็คงต้องดูว่ามีการเจรจากันหรือไม่เพราะว่าผู้นำของญี่ปุ่นหลายคนก็ถูกกดดันจากภาคประชาชนให้ เจรจากับสหรัฐให้ถอนฐานทัพออกไป จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็คงต้องติดตามกันดูแต่ว่า ประเทศที่มีการตึงเครียดขณะนี้ญี่ปุ่นก็ตึงเครียดกับจีน แล้วก็ขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นเองก็ เคืองกันอยู่ในทางประวัติศาสตร์กับเกาหลีใต้นะครับ อันนี้ก็ดูกันไปนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ ผมก็คุยเรื่องของญี่ปุ่นของอเมริกันกับญี่ปุ่นนี้เยอะเยอะสักนิดหนึ่ง แต่ว่าก็อยากเรียนกับท่านฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองประเทศเนี่ย เชื่อมต่อกันในหลายด้านทีเดียว วันนี้ประเทศญี่ปุ่นเอง ก็มุ่งหวังที่จะ ป้องกัน ประเทศด้วยการมีกองกำลังที่สำคัญที่ขยายตัวมากขึ้น จะเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร เท่าที่ทำข่าวก็ยังไม่เห็น บทบาทของสหรัฐในการที่จะมาเจรจาในเรื่องต่างเหล่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นกับประเทศ อย่างกรณีของรัสเซียก็ตามนะฮะก็ เติบโตและก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ญี่ปุ่นมี รัสเซียก็มีบทบาท ในเรื่องของในเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น นะฮะนอกจาก เรื่องของการ เข้ามาเจรจาทำความสัมพันธ์ทางการทูตกับ ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยรัสเซียก็ทำกับประเทศอื่นนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าเราดูในเรื่องของญี่ปุ่นเราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ญี่ปุ่นกับจีนไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กันดีเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นการที่ สหรัฐอเมริกาส่ง แคโรไลน์เคนเนดีไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องหนึ่งเป็นภารกิจหนึ่งนะที่เธอจะต้องรับภาระหนักทีเดียว เพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์ใน ช่วง ทางด้านนู้นของ ในทางเหนือของเอเชียทางตอนบนเนี่ยนะครับก็ยังเป็นปัญหากันอยู่ ท่านฟังครับเมื่อสักครู่ผมพูดเรื่องของรัสเซีย วันนี้เองก็อยากจะนำเรื่องรัสเซียมาเป็นประเด็นที่พูดคุยกัน กับท่านฟังในช่วงตอนเช้านะครับ เห็นได้ว่าบทบาทช่วงหลังของวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นผู้นำของรัสเซีย ค่อนข้างจะ สร้างตัวโดดเด่นในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากนะครับ ยกตัวอย่างตั้งแต่กรณีประธานาธิบดีบารักโอบามา หึ่มเพื่อที่จะ เข้าไปทำสงครามในซีเรีย ช่วงนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์ออกมาก็คือมีเรื่องของข่าว ที่ออกมาทำให้ชาวโลกได้เห็นถึงความทารุณโหดร้ายของบาซาอัลอาซัสซึ่งเป็นผู้นำของซีเรีย ก็ปรากฏว่า มี การพูดถึง กรณีของการที่รัฐบาลของซีเรียเนี่ยใช้ อาวุธซึ่งไม่น่าจะใช้นั่นก็คืออาวุธทางเคมีและก็ชีวภาพ ก็คือเป็นเรื่องของซาลินเป็นเรื่องของ การใช้เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นเคมีมากกว่า ซึ่งก็ทำให้ ตามข่าวนะครับว่าผู้สูญเสียชีวิตเนี่ย แบบรวดเร็วมากเลยพันกว่าคนมีทั้งลูกเล็กเด็กแดงเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ประเทศต่างๆก็ประณามสหประชาชาติเองก็ประณาม ก็เป็นเหตุให้สหรัฐอเมริกาก็ มีความรู้สึกว่าการเข้าไปทำ สงครามในซีเรียโดยอเมริกาส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ยมันจะนำไปสู่สันติภาพได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของเขา แต่ปรากฏว่าอเมริกันก็ถูก หยุดยั้งโดยปูตินเนี่ยแหละครับวลาดิเมียร์ปูตินก็ให้เหตุผลว่าการกระทำอย่างนั้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแต่จะทำให้เกิดความรุนแรงและความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่า หลายๆประเทศเห็นคล้อยกับ กรณีของปูตินนะครับยกตัวอย่างอย่างกรณีของอังกฤษ จริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาถ้ายกตัวอย่างยิ่งสมัย อดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาในบ้านเราโทนี่แบลร์ ก็กลายเป็นใกล้ชิดกับทางผู้นำอเมริกาตั้งแต่บิลคลินตันเรื่อยมานะครับจนกระทั่งประธานาธิบดีบุชเนี่ย ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า <coughs> เรื่องของการที่อังกฤษจะ สนับสนุนอเมริกัน ในเรื่องทำสงครามในซีเรียก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ แต่ว่าหลังจากฟังคำกล่าวของปูติน ก็นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนายเดวิดคาเมรอน ก็นำเรื่องนี้เข้าสู่สภา ซึ่งสภาของอังกฤษก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน แล้วก็มองว่า เรื่องของการใช้อาวุธ เคมีชีวภาพเนี่ยเคยเกิดขึ้นแล้วในอิรัก ในยุคสมัยที่ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชนั้น ได้นำข้อมูลเหล่านี้มาประกาศกับชาวโลกแล้วก็อังกฤษก็ ในสมัยอดีตโทนี่แบลร์เนี่ยก็ส่งกองกำลังเข้าไป ประชาชนชาวอังกฤษไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่า อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็คือโทนี่แบลร์ก็ได้ทำ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ในทางการเมืองประเทศคือความสัมพันธ์ ระหว่างกัน กับอังกฤษขึ้นครับ อันนั้นเป็นเหตุในอดีตนะครับ ท่านฟังครับผมยังวิเคราะห์เรื่องของปูตินและเรื่องของญี่ปุ่น เรื่องของปูตินนะครับกับเรื่องของสหรัฐยังไม่จบนะครับ เป็นเวลาในช่วงเช้าเราวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ ลาท่านฟังไปก่อนนะครับแล้วก็จะพบกันใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
พบโลก